คือเอาจริงๆอ่ะคลิปนี้มันตั้งแต่วันที่19 เดือนที่แล้ว เพราะว่าคลิปนี้อัดวันที่ 18 ของเดือนที่แล้ว แต่กูเอาไฟล์ลงคอมไม่ได้นั่นคือปัญหาที่กูต้องมาตัดวันนี้ แม่งเลยขี้เกียจชิบหาย คือเอาจริงๆอ่ะเนื้อหาหลักๆของคลิปเนี้ยมันคือไปกินชาบูกันในวันเกิดของไอโอ๊คคือเพื่อนผม แล้วคืออันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่สอบเสร็จพอดี จริงๆก็ไม่ได้มีเหี้ยหรอกก็แค่กลุ่มเพื่อนไปแดกชาบูน่ะแค่นั้นแหละคลิปก็ไม่ยาว2 นาทีจริงๆอ่ะมีคลิปยาวด้วยแต่เอาไฟล์ลงคอมไม่ได้ ก็เลยเอาแค่นี้ไปดูแล้วกันโอเค
เนี่ย
เออ
Slipknot Slipknot
เพื่อนน้อง
เป็นมาเรียอะไรวะ
น้องมาแล้ว
Slipknot จาก Slipknot
ไอ้
มันใส่เป็นฟังกี้ไทม์
เออ
ใช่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 
กูหิวอะไรนะ
อันนี้คือทีท่าไอ้เหี้ย
เมื่อกี้บอกไอโอ๊คสั่งเอามาตั้ง3 อันไอโอ๊คบอกถาดเดียวก็เยอะแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ครั้งที่แล้วมันเต็มถาดไงที่กูสั่งอ่ะ
อันเดียวก็เยอะแล้ว
กูจะไปรู้ไหมว่าเขาลด
แล้วงี้คือกูจะกินยังไง
เออ
สามคนอ่ะ
สั่งเนื้อ
ไอ้เหี้ย
ทำไม
โดนในห้องน้ำแน่
ไม่ได้ไปด้วยกันสองคนอย่างคนที่ชอบไอ้เจคนเนี้ย
ถ้าไปด้วยกันสองคนนี้คือไม่จะไม่บทสนทนาเลยเว้ยมึงอ่านอะไรเนี่ย
เออแม่กูแบบ
ไม่ก็ถ่ายไปงั้นแหละ ไม่มึงเข้าใจใช่ป่ะว่าถ้าหากไปกับคนที่ชอบอ่ะไม่จะกลายว่ามันเก่งเว้ย
ไอ้เจอย่างเงี้ย
เกมดิทำไม่เกม
เออใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอา60
กินต่อได้นะเว้ยแต่ปากกูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่อยากเอาคุ้มเลย
ปล่อยมันย่อยอยู่
เนี่ยแม่งขึ้นมาตรงนี้เลย
เออเหี้ยมาตอนเนี้ย
ไอ้นี่ต่อย
กดไหลย้อน
เราต้องกินแบบผู้ดีเว้ย
ไม่ผู้ดีมันไม่แดกอย่างนี้ดิผู้ดีเขาต้องใช้แก้วไวน์
เออใช้แก้วไวน์จับเงี้ย
เอามึงจับเงี้ย
เอองั้นน่ะ
แดกแก้วไวน์
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งกูเหนื่อยเลยร้อยไอ้เหี้ยฮะ
ทำไมเขาชอบว่ากูเป็นนักเลงวะ
มึงลองลุกนะมึงลุก
นี่มันร้อนหรอ
ไอ้โอ๊คแม่งถามว่าทำไมคนถึงชอบคิดว่าแม่งเป็นนักเลง
ก็ไม่ของหรอก
เออมึงแต่งตัวอย่างงี้ไง
ปกติ
เหี้ยอะไร
ปกติว่ากูรู้สึกคลิปนั้นอ่ะไอเด็กที่มันใส่ชุดลูกเสือไอภาพที่เด็กใส่ชุดลูกเสือ
อ๋อที่มันไอ้เหี้ยเคยไอ้เหี้ย
น่าจะทำมีมนะ
มีม
เนี่ยมากินชาบู
เออใช่
ก่อนกิน happy หลังกินซึม
before you after ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ซึมเพราะเสียตังค์ มันซึมเพราะว่ามันอิ่มอ่ะมันจุกแล้ว
ใช่มันจุกอ่ะ คือมันมีอย่างหนึ่งที่กูสงสัยเว้ยกูก็มีกล้องนะเว้ยแต่กูใช้โทรศัพท์
เบิร์เมม
เออใช่เบิร์เมม
ก็ที่ดูคลิปไปเมื่อกี้ก็จะเห็นกับกลุ่มเพื่อนเก่าๆกันไปแล้ว เราคิดว่าเดี๋ยวจบด้วยภาพบรรยากาศดีๆกับ ตอนที่เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์ไอโอกันดีกว่า
แป๊บนึงนะขอถ่ายหน้าเค้กดิ
คือลูกควายเค้กว่าลูกอะไร หน้าตาเหมือนเลยเจ้าของเนี่ย
เฮ้ยไอเดียใคร
ช่วยกันเรื่องเลยนะ
ใครซื้อให้